หลังจากที่นักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยใหม่ถูกจับกุมขณะแจกโปสเตอร์รณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ สังคมพลันเกิดคำถาม อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ การรณรงค์ให้รับร่างรัฐธรรมนูญทำได้ แต่การเคลื่อนไหวอื่นๆทำไม่ได้ใช่หรือไม่ หรือประชามติในประเทศไทยจะพึงเป็นประชามติในความเงียบ มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 19:30 น.ถึง 20 น.วันนี้คำถามนะคะ หรือประเด็นที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่ว่าคุณผู้ชมคิดว่านักศึกษารณรงค์ประชามติ ควรถูกคุมตัวในเรือนจำหรือไม่ คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาทาง Facebook ของ Voice TV แล้วก็ทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดียแล้วก็อย่าลืมติด #InHerView ด้วยนะคะ แขกอ่านคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมว่าคุณคิดว่านักศึกษารณรงค์ประชามติควรถูกคุมตัวในเรือนจำหรือไม่ คุณผู้ชมรู้สึกไหมคะว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่แปลกมาก เพราะว่าในเรื่องการทำประชามติค่ะมันน่าจะเป็นบรรยากาศของการที่คนออกไปพูดออกไปแสดงความคิดเห็นออกมาถกเถียง เหมือนการทำประชามติของอังกฤษที่จะอยู่หรือว่าจะออกจาก EU ใช่ไหมคะ คนที่อยู่เขาก็พยายามทำแคมเปญไปซื้อหน้าโฆษณาในหนังสือพิมพ์ คนที่บอกว่าไม่เอาแล้วมาอยู่เป็นประเทศอังกฤษของเราเนี่ยไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับ EU เขาก็หาเสียงนะคะ ต่างฝ่ายต่างพยายามconvince หรือโน้มน้าวนะคะ คนที่เห็น ในฝั่งของตัวเองหรือเห็นต่างยังไงก็ออกมาเถียงเป็นบรรยากาศที่ทำได้เหมือนนี่คือโลกอันเป็นปกติ แต่เผอิญว่าประเทศไทยอาจจะอยู่ในสถานการณ์พิเศษนะคะ เมื่อกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ค่ะ ได้ไปรณรงค์นะคะ สิ่งที่เขาทำค่ะคุณผู้ชม คือการออกไปรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์นะคะ ในการออกไปลงเสียงประชามติ แล้วก็ชี้แจงข้อดีข้อด้อยของรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมในการออกไปรณรงค์น่าจะทำได้สัก 2-3 วันนะคะ สุดท้ายนะคะ พวกเขาก็โดนควบคุมตัวค่ะ แล้วก็ นักศึกษา7คนนะคะก็ปฏิเสธที่จะประกันตัวเพราะเขายืนยันว่า ไม่ควรจะกล่าวหาเขาไม่ควรจะทำความผิดอะไรตั้งแต่เบื้องต้นเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่มีความผิดเขาจึงปฏิเสธที่จะประกันตัวเมื่อเขาปฏิเสธที่จะประกันตัวนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อเวลาประมาณเที่ยง 40 นาทีเพื่อนๆของพวกเขาคือกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะคะก็โดยนายอภิสิทธิ์ทรัพย์นภาพันธ์นางสาวชนทิราแจ้งเร็วนางสาวชนกนันท์รวมทรัพย์แล้วก็แนวร่วมอีกประมาณ20คนก็เข้าไปเยี่ยมนะคะพอไปเยี่ยมแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อน นายนันทพงษ์ปานมาซึ่งเป็นหนึ่งในนักศึกษาที่ถูกจับกุมค่ะคุณผู้ชมก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตั้งแต่คืนที่2ก็ถูกจับแยกห้องนอนทำงานในเรือนจำนะคะมีโอกาสพูดคุยกันน้อยลงแต่ทุกคนยังเข้มแข็งแล้วก็ยืนยันเจตนาเดิมคือจะอยู่ตรงนี้ต่อไปเพื่อพิสูจน์ว่า สิ่งที่ทำไม่ผิดนะคะแล้วก็อยากฝากบอกถึงกกต.ว่ารู้สึกเสียใจบ้างหรือไม่กับการที่ทำให้คนเห็นต่างในการลงประชามติต้องไปอยู่ในคุกแล้วก็ขอร้องให้คนข้างนอกใช้ประโยชน์จากการที่เราอยู่ในคุกต่อสู้ในการใช้สิทธิ์แสดงความเห็นต่างต่อไปค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะนายกรกฎก็บอกว่าอยู่ในคุกถึงจะลำบากแต่แนวทางการต่อสู้ยังเหมือนเดิมคือไม่ประกันตัวไม่ว่ารัฐบาลจะใช้กฎหมายอะไรก็ตามแล้วนะคะถ้าได้รับอิสรภาพก็จะ รณรงค์โหวตโนค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงท้ายค่ะก็มี การจะปล่อยลูกโป่งนะคะนายจตุพัฒน์บุญพัทรรักษาซึ่งก็เป็นหนึ่งในขบวนการประชาธิปไตยใหม่ไปหยิบลูกโป่งสีชมพูในรถเพื่อที่จะมานำปล่อยขึ้นฟ้าตำรวจก็เข้าไปยึดลูกโป่งมานะคะ ไม่ให้ปล่อยก็บอกว่า มาเยี่ยมเพื่อนได้นะคะแต่ไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมหรือแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองใดๆทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งทนายความของนักศึกษาบ้างนะคะคุณผู้ชมนายกฤษดางนุจรัตน์ซึ่งจะมาเป็น In Your Voice กับรายการ In Her View ของเราในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณกฤษดางซึ่งเป็นทนายความของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่บอกว่าหลังจากเยี่ยมลูกความทั้ง7คนนะคะทั้งหมดยืนยันสิ่งที่ตัวเองทำคือการรณรงค์ให้คนไปออกเสียงลงประชามติเอกสารที่แจกนะคะส่วนหนึ่งก็ไปแจกเอกสารของกกต.ด้วยนะคะคุณผู้ชมเขาไม่ได้แจกแต่เอกสารว่าจะไม่โหวตรับร่างคือเขาแจกเอกสารทั้งสองฝ่ายคือมีทั้งเอกสารทั้งฝ่ายรับแล้วก็ไม่รับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข้อมูลเปิดเป็นข้อมูลที่พูดถึงในทางสาธารณะแล้วก็แวดวงวิชาการเพราะฉะนั้นนะคะจากสิ่งที่ทนายแถลงก็คือบอกว่าถ้าอาจจะมีความผิดนะผิดตามพรบการชุมนุมนะคะ เท่ากับพิจารณาคดีนี้เป็นอำนาจศาลอาญาไม่ใช่ศาลทหารรวมถึงข้อหาอื่นๆที่พนักงานสอบสวนแจ้งด้วย กลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าจะไม่ขอขึ้นศาลทหาร และจะเสนอความเห็นแย้งต่อศาลในเรื่องรายละเอียดของการต่อสู้คดีเราจะไปคุยกับคุณกฤษดางในช่วง In Your Voice ค่ะคุณผู้ชมมาทบทวนกันเล็กน้อยนะคะว่า นักศึกษา7คนมีใครบ้างมีรังสิมันต์โรมกรกฎแสงเย็นพันธ์นันทพงษ์ปานมาศสมสกุลทองสุขใส อนันต์โลเกตยุทธนาดาศรีธีรยุทธ์นาบนารำค่ะคุณผู้ชมมาดูนะคะว่าจดหมายน้อยวันนี้นะคะ มีการส่งจดหมายน้อยออกมาจากเรือนจำจดหมายของคุณรังสิมันต์โรมค่ะคุณผู้ชมบอกว่า ไม่ต้องห่วงพวกผมตอนนี้ทางเรือนจำพยายามทำทุกอย่างให้เราทนไม่ได้แต่พวกเราทนไหวสิ่งที่เราโดนเล็กน้อยมากหากเทียบว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่านไปได้หากเทียบว่าประชาชนจะเหมือนติดคุก5ปี10ปีไม่ต่างจากเราที่อยู่ในกรงขังตอนนี้ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นมันแย่กว่านี่มีสารนะคะจากกลุ่ม7ประชาธิปไตยใหม่ในห้องขังบอกว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม27มิถุนาเป็นวันครบรอบการมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งได้สถาปนาการเมืองการปกครองที่เป็นของประชาชนเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ 27 มิถุนายน 2475 ทำให้ชาวไทยนะคะเชิดหน้าชูตาทัดเทียมกับประชาชนในนานาอารยประเทศแต่น่าเสียดายที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้อันเป็นเจตนารมณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ถูกทำลายลงเพราะฉะนั้นแม้ทั้ง7คนจะถูกคุมขังแต่เจตนารมณ์และอุดมการณ์ของเรายังใฝ่ฝันถึงเสรีนะคะแล้วจะขอรำลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยพร้อมกับพี่น้องประชาชนข้างนอกค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังได้ฝากบทกวีมาด้วยนะคะบทกวีนี้บอกว่า หากท่านสถาปนาอำนาจรัฐเผด็จการเราจักยืนหยัดต้านทานอำนาจเถื่อนแม้นไม่ได้เห็นตะวันและแสงเดือนเราจักไม่ลืมเลือนเจตนารมณ์มีคำถามจากไอลอค่ะคุณผู้ชมบอกว่าฐานของการลงประชามติคือประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเพราะฉะนั้นนะคะในการลงประชามติประชาชนต้องได้รับข้อมูลอย่างรอบด้านเพียงพอนะคะประกอบการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นอดสงสัยไม่ได้ว่าการแสดงความคิดต่อร่างรัฐธรรมนูญเป็นไปอย่างเท่าเทียมเสมอภาคและมีเสรีภาพที่จะคิดและแสดงออกจริงหรือสุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะจบช่วงนี้แขกอยากตั้งคำถาม จากการสังเกตเองของแขกเองแขกรู้สึกว่ากระแสสังคมให้ความสนใจต่อกรณีการจับกุมนักศึกษาค่อนข้างน้อยคำถามของแขกก็คือว่าหรือเรากำลังจะเคยชินกับปรากฏการณ์นี้แล้วหรือว่านี่คือความสำเร็จของคสช.คะในการสร้างบรรทัดฐานใหม่ในเรื่องสิทธิมนุษยชนว่า ตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะพวกเราคนไทยทุกคนกำลังเห็นว่าการจับกุมตัวนักกิจกรรมที่มีความเห็นต่างจากรัฐเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่สมควรแล้วนะคะภายใต้กรอบการอธิบายว่าบ้านเมืองกำลังสงบสุขอย่าได้ไปทำลายบรรยากาศอันนี้เรากำลังอยู่ในบรรทัดฐานนี้กันอยู่หรือเปล่าเราจึงเห็นว่าการจับกลุ่มนักศึกษาที่ออกมารณรงค์เรื่องการใช้สิทธิ์ในการลงเสียงประชามติเป็นเรื่องที่ไม่เห็นมีใครต้องเดือดร้อนอะไรช่วงหน้าเราไปคุยกับทนายกฤษดางนุจจรัตน์เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด 7 ปีซ้อน
กลับมาพบกับรายการ In Her View ในช่วง In Your Voice ค่ะ คุณกฤษดางนุจจรัตน์ซึ่งเป็นทนายความของกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะคุณกฤษดางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกฤษดางค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกฤษดางคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราถูกจับกุมด้วยคดีใดก็ตามนะคะสิ่งแรกที่เราต้องการให้ทนายของเราทำให้ก็คือประกันตัวใช่ไหมคะแล้วก็มาสู้คดีแต่นี้ในเมื่อนักศึกษายืนยันบอกว่าจะไม่ประกันตัวแนวทางของการสู้คดีจะเป็นอย่างไรคะ
ครับ คือปัญหาเนี่ยผมได้ถามน้องๆทุกคนในวันนี้นะฮะตั้งแต่ ถูกจับมา3 วันเนี่ย แล้ววันนี้ก็ได้ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ว่าเขาจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า ปัญหาคือสิ่งที่เขาคิดเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเชื่อว่าการรณรงค์เพื่อให้ประชาชนไปลงประชามติ และการที่เขา อธิบายถึงข้อด้อยของรัฐบาลของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีความสามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เขาเลยคิดว่าถ้าหากเขาเอง ละทิ้งในหลักการตัวนั้นเนี่ยโดยการ ยอม ออกไปจาก การเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่สำเร็จ เขายืนยันกับผมว่าการที่เขาจะได้รับอิสรภาพหรือไม่เนี่ยไม่ใช่สำคัญ แต่เขาคิดว่าเขาต้องการยืนหยัดในหลักการนี้ครับ
ทีนี้จากมุมมองของทนายเราจะต้องทำยังไงต่อคะในการช่วยลูกความของเรานะคะ
คือตอนนี้เท่าที่คุยกันเนี่ย เด็กๆคิดว่าเขาเองเนี่ย เป็นพลเรือนไม่ต้องขึ้นศาลทหาร แล้วมันก็มีข้อกฎหมายหลายอย่างซึ่งเป็นข้อกฎหมายที่รัฐบาลทหารเองเป็นคนเขียนด้วยซ้ำว่า คดีที่เขามีความผิดฐานการลงรณรงค์ประชามติเนี่ยเขาไม่ต้องขึ้นศาลทหาร เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าสิ่งที่เขาจะต่อสู้ก็คือว่าเขาไม่ยอมรับอำนาจของศาลทหาร และเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ผิดเขาก็ทำเหมือนคนอื่นๆน่ะเขาก็ทำเหมือนคุณสุเทพทำหรือคุณ
ค่ะ
หรือนักวิชาการหรือสปช.ทำอะไรอย่างเงี้ยนะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีข้อด้อยข้อไม่ดียังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดว่าก็แนวทางการต่อสู้คดีของเขาก็คือเขาต้องการจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ผิด
ค่ะ
และทำไปตามกรอบของระบอบประชาธิปไตยครับ
ทีนี้ถ้าเกิดยืนยันนะคะว่าจะไม่ใช้สิทธิการประกันตัวเพราะว่าไม่มีความผิดอะไร ตั้งแต่แรกทีนี้ขั้นตอนของคดีของน้องๆเหล่านี้ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ จะทำความผิดทางกฎหมายเขายืนยันว่าเขาไม่ผิดแต่ถ้ามองจากแง่มุมของกฎหมายตอนนี้ กฎหมายที่ดำเนินคดีของเขาเนี่ยเป็นกฎหมายข้อไหนคะ
ตอนนี้เขาถูกตั้งข้อหาอยู่ 3-4 ข้อหานะฮะ
ค่ะ
ข้อหาเกี่ยวกับการมั่วสุมชุมนุมกันตั้งแต่5คนขึ้นไป ทำทางการเมืองเป็นความผิดตามคำสั่งคสช.ที่ 3/58 ความผิดฐานผิดพรบประชามติว่ากล่าวเท็จปลุกระดมตามมาตรา61วรรค2วรรค3ที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังวินิจฉัยอยู่
ค่ะ
ความผิดตามคำสั่งของคมช.ว่าเขาไม่ยอมให้ เป็นพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
4คือความผิดฐาน ไม่แสดงบัตรประชาชนตอนนี้เขามีความผิดอยู่4ฐานเนี่ย
ทั้ง4ฐานนี้เป็นคดีที่ต้อง ไม่จำเป็นต้องขึ้นศาลทหารต้องขึ้นสามารถขึ้นศาลพลเรือนได้ทั้งหมดไหมคะ
ในมุมมองของนักศึกษากับผมเนี่ยคิดว่า ในคดีพวกนี้ แม้แต่ตามกฎหมายของรัฐบาลทหารเองก็ไม่ต้องขึ้นศาลทหาร
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับ ที่เขานำเด็กไปฟ้องร้องที่ศาลทหารเนี่ยเพราะเขาว่า ตามคำสั่งของคสช.เนี่ยอ้างว่าถ้ามีความผิด ฐานผิดคำสั่งขัดคำสั่งคสช.และกฎหมายอื่นรวมกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องขึ้นศาลทหาร แต่ในความผิดฐานอื่นเนี่ยความผิดฐานเรื่องพรบประชามติก็ดีเรื่องคมช.ก็ดี เรื่องบัตรประชาชนเนี่ยมันขึ้นศาลพลเรือนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เขาอ้างว่าความผิดฐานขัดมั่วสุมชุมนุมกันตั้งแต่5คนขึ้นไปทางการเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ
ผิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยในมุมมองของเราเราเห็นว่าอย่างนี้ครับว่า คำสั่งนั้นไม่มีผลบังคับใช้กับเราแล้ว
อืม
เพราะปัจจุบันมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งรวมถึงการชุมนุมทางการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเหล่านี้มีความผิดก็อาจจะผิดฐาน จัดการชุมนุมทางการเมืองโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งก็มีความผิดแค่โทษปรับ
ค่ะ
และจะต้องขึ้นศาลพลเรือน
ค่ะ
เพราะกฎหมายพรบชุมนุมสาธารณะเนี่ย คณะทหารเนี่ยออกมาหลังจากคำสั่งคสช.ที่เรื่องห้ามชุมนุมทางการเมือง เพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่เนี่ยต้องยกเลิกกฎหมายเก่า
ค่ะ
อันนี้เป็นหลัก นิติศาสตร์ทั่วไปนะครับ
ทีนี้ใครจะเป็นคนตัดสินคะใครจะเป็นคนชี้ขาดว่า นักศึกษาเหล่านี้จะขึ้นศาลพลเรือนหรือขึ้นศาลทหารแล้วเราจะรู้เมื่อไหร่คะ
จริงๆมันมีหลายทางนะฮะซึ่งทุกอย่างทุกทางเป็นทางตันหมด เช่นเราต่อสู้เรื่องเขตอำนาจศาลทหารเนี่ยว่าเราไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลทหารตามกฎหมายก็ต้องไปสู่การวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัย ชี้ขาดอำนาจศาลซึ่งเราก็คงไม่หวังอะไรมากหรือ กับคณะ ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเราก็คงไม่หวังอะไรมากแต่เราคิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องคือเราเรียกร้องตรงไปต่อ คณะรัฐบาลทหารว่าให้ยกเลิกการตั้งข้อกล่าวหาเหล่านี้ ทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้เพียงแต่เขาสั่งก็ทำได้อยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ ทีนี้ค่ะทีนี้แขกถามอย่างนี้เลยอะว่าน้องๆเนี่ยยืนยันจะสู้นะคะว่า
ครับ
เพื่อจะ defend หลักการน่ะพูดง่ายๆแล้วทีนี้
โทษนะเสียงขาดไป
อะไรค่ะคือ
เสียงขาดหายไปครับ
โอเคค่ะแขกถามใหม่นะคะว่าตอนนี้น้องๆนะคะกำลังยืนยันที่จะปกป้องหลักการใช่ไหมคะโดยยอมเอาตัวเองไปไว้ในคุกแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ย
คุณแขกถามว่า ครับ ครับ
โดยตามกฎหมายเนี่ยไม่ต้องไปขึ้นศาลทหารแต่ว่าอย่างที่คุณกฤษดางบอกว่ามันดูเป็นทางตันแล้วข้อเรียกร้องนี้กำลังจะพูดตรงไปยังถึงรัฐบาลที่คำถามของแขกก็คือว่าถ้าข้อเรียกร้องนี้นะคะไปไม่ถึง หรือไม่ได้รับการรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องๆเขาจะยอมอยู่ในคุกไปเรื่อยๆเหรอคะ
คำตอบนี้ก็คือผมตอบอย่างนี้ดีกว่าฮะวันนี้
ค่ะ
โรมและนักศึกษาทั้ง7คนเขียนจดหมายฝากผมมา ซึ่งคงจะมีผู้คนเอาไปกระจายอยู่แล้วล่ะเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ความยากลำบากที่เขาติดคุกเนี่ย มันน้อยกว่า สิ่งที่ประชาชนจะได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาต่อสู้เนี่ยสำคัญกว่า เสรีภาพของเขาเองด้วยซ้ำครับ
ก็เป็นอันชัดเจนนะคะว่าพวกเขากำลังจะแสดงให้สังคมไทยเห็นว่า เขาซึ่งอยู่ในคุกกับเราซึ่งอยู่นอกคุกเนี่ยสภาพจริงเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ต่างกัน
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกฤษดางมากที่มาร่วมเป็น In Your Voice กับรายการ In Her View ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะจบช่วงนี้นะคะแขกอยากอ่านความเห็นของคุณปกรณ์อารีกุลซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการประชาธิปไตยใหม่เขาพูดอย่างนี้ค่ะบอกว่าคำถามที่เราต้องถามคือขณะที่สังคมและสื่อมวลชนหลายสำนักกำลังทำข่าวการลงประชามติที่ประเทศอังกฤษแต่ประเทศไทยเด็ก7คนแค่แจกความเห็นแย้งกลับติดคุกผมออกจากบ้านเมื่อเช้ายังคิดว่านี่เป็นความฝันอยู่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปฟังเสียงของคุณผู้ชมในช่วง In Your View ค่ะ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะ มาดูความคิดเห็นจากแฟนเพจของไทย PBS กับมติชนออนไลน์ที่มีต่อข่าวนี้นะคะ คุณศิรวัฒน์หนึ่งคนหนึ่งเสียงจะรับหรือไม่รับทุกคนตัดสินใจเองได้จะออกมาเพ่นพ่านสร้างความเดือดร้อนทำไม ตบอกเล็กน้อยคุณทรีแมนนะคะ ถ้าเขาเตือนว่าคุณอย่าเดินไปข้างหน้านะมันเป็นเหวแล้วยังดื้อเดินจนตกเหวถามว่าคนที่มาห้ามเขาผิดหรือเป็นปริศนาธรรมเลยค่ะคุณลักษณ์คิดต่างได้และต้องอยู่ร่วมกันได้คนไทยแบ่งแยกเกลียดกันชัดเจนมากขึ้นทุกวันรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะคะคุณอ้อยประชาชนคงเห็นแล้วว่ายุติธรรมต่างระดับมันเป็นยังไงกับอีกฝ่ายทำอะไรได้ตามที่อยากจะทำแต่อีกฝ่ายกลับถูกกระทำอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ความคิดเห็นของแฟนรายการเราบ้างนะคะติด #InHerView คุณวิชัยค่ะวันนี้ยังอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารไม่มีประชาธิปไตยทำอะไรไม่ถูกใจท่านผู้นำท่านลงโทษใครก็ได้เพราะคำสั่งของท่านคือกฎหมายบอกว่าผิดก็ผิดบอกว่าถูกก็ถูกใครขัดขืนท่านจับติดคุกได้ไม่มีใครขานท่านได้นะก็เหมือนออกมาเตือนนะคะคุณพลอยค่ะไม่สมควรที่จะถูกควบคุมตัวเพราะไม่ใช่นักโทษเราสมควรแจ้งข้อหากลับได้ไหมว่านักศึกษาถูกละเมิดสิทธิ์ก็อาจจะทำได้นะคะถ้าไม่ได้อยู่ในประเทศนี้คุณชนิดาค่ะนักศึกษาเขาออกมารณรงค์ช่วยกันให้ประชาชนหันมาสนใจสิ่งที่พลเมืองควรรู้ใครๆเห็นแล้วก็ชื่นชมในความกล้าแสดงออกเราประทับใจกับนักศึกษาพวกนี้มากพวกเขาคือฮีโร่ของเรา คุณอรวรรณค่ะไม่ควรควบคุมตัวค่ะประชาชนไทยควรมีโอกาสศึกษาเหรียญทั้งสองด้านหากสิ่งที่นักศึกษารณรงค์มีข้อมูลบิดเบือนค่อยดำเนินการตามกฎหมาย คุณลีจองรีบปล่อยให้ไวอย่าเอาการเมืองมาไล่ล่าผู้เห็นต่างจุดเริ่มต้นมาจากสนชสปชที่มาจากฝ่ายท่านฝ่ายเดียวร่างกันเองแล้วก็ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์มันยิ่งขัดแย้งคุณครูปีไม่ควรควบคุมตัวรีบปล่อยน้องๆไวๆครับ ท่านที่เป็นผู้สั่งการเพราะพวกคุณจะทำให้เรื่องบานปลายไม่คุ้มหรอกครับคุณสมพลไม่สมควรควบคุมตัวเขาแค่คิดต่างไม่ใช่อาชญากรและที่สำคัญนะคะนักศึกษากลุ่มนี้ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการออกไปรณรงค์ให้คนออกไปใช้สิทธิ์ในการลงประชามติ คำถามก็คงต้องถามกลับไปที่กกต.แล้วค่ะว่าท่านนะคะสามารถนั่งดูนะคะนักศึกษาที่แทบจะดูเหมือนออกมาช่วยงานของกกต.ด้วยซ้ำไปนะคะออกมาแจกใบปลิวของกกต.เองด้วย ท่านมีเวลานะคะที่จะไปพูดคุยกับเขาหรือว่ามีเวลาที่จะมาสนใจเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะคะหรือว่ากกต.รู้สึกว่าก็สมควรแล้วนะคะทำในสิ่งไม่ควรทำก็ควรจะไปอยู่ในคุกก็น่าสนใจแขกสนใจอยากรู้ว่ากกต.นะคะจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้วันนี้รายการ In Her View ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ